เรื่องราวปาฏิหาริย์วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นมีมากมาย อย่างเช่นเรื่องของนายแกละพ่อค้าในตลาดตาคลีซึ่งได้ไปเที่ยวที่อำเภอตากฟ้าและได้เกิดไปมีเรื่องราวกับนักเลงเจ้าถิ่นซึ่งมีสองคนแถมมีปืนด้วยสองกระบอกทว่านายแกละได้พกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมติดกายไปด้วย เมื่อเจ้าถิ่นทั้งสองลั่นกระสุนเข้าใส่ร่างของนายแกละต่อหน้าผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นับสิบคน คมกระสุนไม่อาจจะเจาะผ่านร่างของนายแกละได้แต่ประการใดไม่ นักเลงเจ้าถิ่นทั้งสองเห็นเช่นนั้นได้ตะโกนถามนายแกละว่ามึงเป็นศิษย์ใคร นายแกละจึงตอบว่ากูเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมพอนักเลงเจ้าถิ่นได้ยินเช่นนั้นจึงถอยหนีไปคงจะเกรงกลัวด้วยบารมีองค์หลวงพ่อเดิมเป็นแน่ เรื่องราวปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่ง ตำรวจได้จับกุมคนร้ายคนหนึ่งซึ่งพกพามีดหมอเป็นเครื่องรางของขลังติดกายและได้ชักมีดหมอต่อสู้กับตำรวจไม่ยอมให้จับกุมตำรวจเห็นคนร้ายต่อสู้ขัดขืนการจับกุมจึงคิดจะจับตายได้ช่วยกันยิงคนร้ายแต่กระสุนปืนหลายกระบอกหาได้ถูกคนร้ายไม่คนร้ายได้ถือมีดหมอวิ่งหนีไปสุดท้ายคนร้ายวิ่งจนหมดแรงจึงยอมให้จับกุมโดยดีหลังจากนั้นตำรวจได้สอบถามว่ามีดหมอนี้เป็นของใครเจ้าของมีดเลยบอกว่าเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นยังมีสรรพคุณในด้านการปราบผีด้วยดังเรื่องราวของพันเอกประจนกิติประวัติหรือที่รู้จักกันในนามตรียัมปวายนักเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องและผู้จัดทำเนียบพระเครื่องชุดเบญจภาคี ในสมัยที่พันเอกประจนกิติประวัติยังมียศที่ร้อยตรีประจำอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาท่านได้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาไว้เป็นของคู่เรือนอยู่เล่มหนึ่งได้เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าของภรรยาและของท่านรวมอยู่ด้วยแต่ทว่าเอาไว้ชั้นบนปรากฏว่าเมื่อท่านให้ทหารคนรับใช้มานอนเฝ้าบ้าน ทหารรับใช้คนนั้นก็ไม่เต็มใจที่จะมานอนเพราะกลัวตู้ใบนั้นครั้นสอบถามว่าเอ็งกลัวตู้ใบนั้นทำไมมีอะไรหรือเปล่า ทหารรับใช้ก็บอกว่าอยู่ดีๆตู้ใบนั้นจะสั่นเองได้โดยไม่มีใครไปเขย่าทำให้น่ากลัวต่อมาปรากฏว่าเสื้อผ้าของภรรยาพันเอกประจนกิติประวัติหล่นลงมากองอยู่ด้านล่างเหมือนกับว่ามีใครจับโยนลงมาทำให้พันเอกประจนกิติประวัตินึกขึ้นมาได้จึงได้นำมีดหมอออกไปเก็บไว้ที่อื่น หรือในคราวที่โรงเลี้ยงอาหารของทหารเกิดมีเรื่องเอะอะขึ้นโดยพวกทหารที่มาจากอีสานบางคนมีวิชาดีปล่อยผีให้เข้าสิงในหมู่เพื่อนทหารด้วยกันผู้ที่ถูกผีสิงก็แสดงอาการอาละวาดขว้างปาถ้วยชามคุมตนเองไม่อยู่เมื่อมีผู้ไปรายงานพันเอกประจนกิติประวัติท่านได้โมโหมากจึงพกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมตรงไปยังโรงเลี้ยงอาหารแล้วประกาศหาตัวคนที่ปล่อยผีเข้าเพื่อนทหารทันใดนั่นเองผีก็เข้าทหารคนหนึ่งถึงกับดิ้นและเกรี้ยวกราดพันเอกประจนกิติประวัติจึงเดินตรงเข้าไปหาทหารในนั้นแต่ยังไม่ทันถึงตัวดีเจ้าผีร้ายก็ร้องลั่นว่าออกไปห่างๆขอย่านอาณาจักรครั้นเมื่อพันเอกประจนกิติประวัติเข้าไปจับมือผีก็ออกทันทีทหารคนนั้นก็มีอาการล้มหงายผึ่ง ทั้งนี้มารู้ในภายหลังว่าที่ร้อง